สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ตอบคำถาม เอฟ ซี นะครับ คุณอะไร ไม่แน่ใจชื่อครับ โอเคครับ เขาบอกว่า น่าจะสอนคอร์ดช่วงโซโล่ด้วยครับ เป็นเพลง คนเก็บฟืนนะครับ ผมก็เลยว่ารู้สึกว่าต้องรีบสอนให้ดีกว่า <laughs> เพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ E minor นะครับ เดี๋ยวก่อน ก่อนจะโซโล่นี่มันน่าจะมีอย่างนี้ป่ะครับ ขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นคอร์ด G นะครับ ที่จะเป็นเครื่องเป่าอ่ะ ไอ้ฟุตหรืออะไรนะครับ แล้วก็ D แล้วก็ E minor นะครับ ก็เป็น G แต่ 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 แต่แต่แต่นะครับ ก็มีสามคอร์ดครับ G D แล้วก็ E minor นะครับ ต่อไป ต่อไปนะครับ ก็ที่มันจะเข้าเข้าคอร์ดแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น C นะครับ แล้วก็จะเป็นเสียงกีตาร์โซโล่ ก็จะเป็น C กับ A minor อยู่ห้องเดียวกัน แล้วก็ D อย่างนี้ครับ C A minor D หนึ่งห้อง ทีนี้ก็จะเป็น A minor นะครับ ผมจะใช้ A minor ตรงนี้นะ เป็น A minor แล้วก็ A minor major เซเว่น แล้วก็ A minor เซเว่น ที่มันจะโซโล่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ เราก็จะใช้เป็นคอร์ดตรงนี้ ก็คือจับคอร์ด A minor เหมือนเหมือนคอร์ดอ่า อย่างนี้ครับ F G ใช่ไหมครับ แล้วก็ A ใช่ไหม แล้วก็เป็น A minor อย่างนี้ครับ จะเป็น เจ็ด ห้า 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 อย่างเงี้ย แล้วก็ หก ห้า ห้า แล้วก็ ห้า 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 ไอ้ตรงนี้จะเป็นห้อง เต็มห้องนะครับ อันนี้อย่างละครึ่งห้อง ต่อไปก็เป็น C D แล้วก็ บี เซเว่น นะครับ เหมือนแบบ อะไรนะ ตัวนี้ครับแต้วเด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 วนี่คือคอร์ด C แต้วเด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 ว ตรงนี้จะเป็น C แต่ดาวดาวดาว D แต่ดาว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 นี่คือเป็นอ่า บี เซเว่น นะครับ แล้วก็แต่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  D แต่แต่แต่จะเป็น E minor D แล้วก็ E minor เห็นไหมครับ แต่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  แล้วก็จะวนมาเสียงไอ้นี่ใหม่แต่ แต่แต่แต่ แต่ ก็เป็น G แต่ D แต่แต่แต่ โอเคครับขอบคุณมากครับ